สวัสดีจ้า กลับมาพบกับแพมจ้า แพมมี่หมูน้อยต่างแดน มื้อนี้แพมก็กลับมาทักทายกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนด้วยจ้ะที่เข้ามาชมในช่องของแพมเนาะ ใครเข้ามาแพมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของแพมแน่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของแพม แพมมี่หมูน้อยต่างแดนเด้อจ้ะ มื้อนี้แพมสิมาแกะกล่องช้อปปิ้งออนไลน์ แพมมาอยู่นี่กะ มาอยู่อเมริกานี่กะเดือนที่ 8 ที่ 9 แล้วเนาะจ้ะเนาะ แพมยังบ่ทันได้เคยแบบช้อปปิ้งออนไลน์เลยเด้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แพมมาช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็จ่ายเงินด้วยตัวเองเนาะ มีเคยสั่งซื้อไปก่อนหน้านี้อยู่ เคยสั่งซื้อปลาร้าไป <laughs> สั่งซื้อปลาร้านั่น สั่งซื้อทางเฟซบุ๊กเนาะจ้ะ พอดีที่ในกลุ่มเฟซบุ๊กน่ะ เห็นเพิ่นโพสต์ขายปลาร้าอีหยังกันจั่งซี้นะ ปลาร้ามาแต่บ้านเฮา แพมก็สั่งซื้อไป สั่งปลาร้าอย่างเดียว แต่ว่าอันนี้ก็คือแพมสั่งช้อปปิ้งในออนไลน์ก็คือในเว็บไซต์เนาะ เป็นครั้งแรกที่แพมช้อปปิ้งเอง แพมก็เลยสิมาแกะเบิ่งว่าแพมช้อปปิ้งอีหยัง มีหยังในกล่องนี่ <laughs> มีหยังในกล่องนี่ ช้อปปิ้งหยังออนไลน์ กล่องใหญ่พี้ กล่องใหญ่พี้ เขียนว่าอัน Product of Thailand เด้ แต่ว่าจริงๆก็สั่งอยู่ในอเมริกานี่แหละจ้า บ่ได้ว่าไปสั่งมาแต่ไทยดอก บ่ได้ว่าส่งมาตั้งแต่ไทยเด้นี่ อันร้านก็อยู่นี่ล่ะ อยู่ในอเมริกานี่จ้ะ อยู่ในเมืองนิวยอร์กเนาะ เบิ่ง แพมสิพาแกะเลยว่ามีหยังในนี่ แกะมาเลย ยังบ่ทันได้แกะ แกะสดๆร้อนๆเลยเด้นี่ แกะให้โชว์เลยจ้าว่ามีหยังแน่ มีอะไรอยู่ในกล่องนี้ ตื่นเต้นช้อปปิ้งเอง ซื้อเอง ครั้งแรก ช้อปปิ้งครั้งแรก ช้อปปิ้งออนไลน์ครั้งแรกในอเมริกา โอเค อุ้ย ที่แกะยากแท้ หนักเติบ สั่งไปประมาณ แพมสั่งไปวันศุกร์ ศุกร์หรือเสาร์ วันเสาร์ แพมสั่งไปวันเสาร์ มื้อนี้วันอังคาร จริงๆก็แป๊บเดียวนะ สั่งไปวันเสาร์ วันอาทิตย์ก็ติดวันหยุดเนาะ จันทร์เมื่อวานนี่ อังคาร เขามาส่งวันอังคารยามมื้อเช้า แป๊บเดียว มันบ่ไกลนำล่ะ แพมร้านเพิ่นน่ะ อยู่ในเมืองนิวยอร์ก แพมอยู่นิวเจอร์ซีย์ก็ติดๆกัน โอ้โห เรียบร้อย อ๋อ มันติดอีหยัง ขออภัยด้วยจ้ะ เรียบร้อยแล้ว แกะแล้ว อันนี้รายการ อันนี้รายการ แต่ว่าเดี๋ยวให้เบิ่งทีหลังว่ามีอีหยังแน่เนาะ กันกระแทกให้อย่างดี สิ่งที่แพมช้อปปิ้งมา ก็คือ อันนี้เป็นวุ้นเส้น วุ้นเส้นตรามังกรคู วุ้นเส้นตรามังกรคู อย่างแรก ต่อไปอย่างที่สอง โอ้ย มันห่อมาอย่างดีเด้ มันก็ห่อมาดีแท้ โอ้ย แม็กปักมือ ห่อนี่ ห่อนี่มีผงชูรสจ้า ผงปรุงรสฟ้าไทย แป้งโกกิ แป้งทอดกรอบ แพมสั่งมาจักห่อ สี่ห่อ แพมสั่งมาสี่ห่อ แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำพริกขนมจีน แพมเห็นมันมีขายเป็นน้ำพริกสำหรับขนมจีนเนาะ ก็เลยลองซื้อมาเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใดนะจ๊ะ เพราะว่าปกติก็บ่ได้เคยได้ใส่ดอกน้ำพริกขนมจีนนี่ เฮาเฮ็ดเองเฮาก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าต้องใส่หยังซี้นะ แต่ว่าอยากลองเบิ่งก็เลยลองดู ไปแล้วหนึ่งถุง ต่อไป อุ้ย ถุงขาด ต่อไป อันนี้คือสิยกออกมาบ่ได้ดอก แกะคานี่เลย สิ่งต่อไป อันนี้ น้ำพริกเผาจ้า น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา แล้วก็ปลากระป๋อง <laughs> ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว สี่กระป๋อง ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว เดี๋ยวแพมสิมาบอกด้วยว่าอีหยังราคาเท่าใด ให้เบิ่งก่อนว่ามีอีหยังแหน่ สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่ ปลาร้า ปลาร้าปรุงรสตราตำมั่ว แพมมักตราตำมั่วที่แพมมันกินเป็นประจำเนาะ แต่ก่อนน่ะแพมสิกินของอัน ไอ้แม่เหรียญ แพมเอามาแต่ไทยน่ะ แม่เหรียญ แม่เหรียญเอามาแต่ไทยหกขวดก็เบิดแต่โดนแล้วล่ะ กับมันละมีมันหาซื้อยาก แม่เหรียญมันบ่ค่อยมีจ้ะ แล้วบัดนี้แพมก็ไปได้ยี่ห้ออีกมาหลายยี่ห้ออยู่ พิมรี่พาย มัม แล้วก็อันนางฟ้า อีหยังอีกอันหนึ่ง จำบ่ได้แล้ว บัดนี้ก็เลยมาลองซิมปลาร้าอันนี้ ตำมั่ว พอได้มาเอาไอ้ตำมั่วมาลองไอ้ใส่ส้มตำเบิ่งอะ มันถืกปากอะนะ มันถืกปากแพมเอง มันถืกปากเจ้าของ มันแซ่บไผแซ่บมันเนาะจ้ะเนาะ อันเนี้ยแบบนี้มันแซ่บไผแซ่บมัน แต่ว่าสำหรับแพม แพมมักอันนี้ แพมว่ามันแซ่บดี แพมซื้อมาสามขวด สามขวด ตุนไว้ บ่เป็นสั่งสี่ขวด สามขวดเหรอ อันนี้ของสามีนี่ อันนี้ของสามี สามี ไว้นี่ล่ะ ใส่กล่องง่ายดี ของสามี อีหยังวะเตีย ของโปรดเพิ่นเลยเด้นี่ ของโปรดเลย สั่งมาให้เพิ่น สิ่งนั้นก็คือ ขนมปี๊บจ้า ขนมปี๊บ เพิ่นมักหลาย เพิ่นมักขนมปี๊บ ขนมปี๊บใส่สับปะรดนำเด้ เพิ่นมักกินขนมปี๊บ แฟนแพมน่ะ ต้องสั่งไว้ให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นสิมักกินแบบกับกาแฟจั่งซี้แหม เพิ่นว่ามันก็คือคุกกี้นั่นล่ะ เพิ่นมักหลาย ขนมปี๊บใส่สับปะรด หมดแล้ว นี่แหละที่แพมช้อปปิ้งออนไลน์ นี่แหละคือสิ่งที่แพมช้อปปิ้งออนไลน์ น่าสิครบรายการนะ เบิ่งแพมสิมาทวนรายการก่อนว่า โอเค นี่ทั้งหมด รายการที่แพมสั่ง รายการที่แพมสั่งทั้งหมดแพมช้อปปิ้งออนไลน์ เป็นร้านสามป้า อยู่ในเมืองนิวยอร์กนี่จ้ะ ทั้งเบิดก็มี หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้ารายการ เก้ารายการนี่แพมสิบ่แยกเนาะว่าอีหยังมันเท่าใด แพมสิรวมราคาให้เลยว่าทั้งเบิดเนี่ย รวมกับค่าขนส่ง ค่าขนส่งนี่อยู่ที่ 8 เหรียญจ้ะ ค่าขนส่งรวม ลงที่ อยู่ที่ 8 เหรียญเนาะ บัดนี้รวมทั้งเบิดเสร็จนะ มันอยู่ที่ 61 เหรียญ 61 เหรียญ เป็นเงินไทยจักบาท บาทละเท่าใดแล้วตอนนี้นะ ก็น่าจะประมาณ 1,500 หก เจ็ด อหย่างประมาณนี้แหละ แพมคิดเลขบ่เก่งไง คิดถอบ <laughs> ประมาณนี้แหละจ้ะ ประมาณนี้แหละ ก็คือ เป็น มันก็ถามว่าราคาแพงบ่ แพมว่าสำหรับเมืองที่แพมอยู่อะ มันก็บ่ได้ว่า เดี๋ยวแพมไปเอามาคิดให้เบิ่งดีกว่า คิดให้เบิ่งดีกว่ามันเป็นจักบาทเนาะ 61 เหรียญ ช่วงนี้มันน่าจะประมาณ 32 นะ ตีกลมๆ 32 เพราะว่าแพมส่ง แพมเบิ่งงวดเดือน บางอาทิตย์ที่แล้วมัน 32 กว่า ตีเป็น 32 คูณ 61 1,952 บาท 1,900 2,000 ละไป ตีไปซะ 2,000 นี่ ของทั้งเบิดนี่ 2,000 จ้ะ อัน ก็ถือว่าราคามันก็สำหรับเมืองที่แพมอยู่เนาะ แพมคิดว่าราคามันก็พอฟังได้อยู่ เพราะว่ามันจั่ง จั่งเอาอย่างเช่นว่าปลากระป๋องจั่งซี้ ปลากระป๋องมันกระป๋องละเท่าใด เหรียญ มันเหรียญกว่า มันเหรียญจุด 99 ประมาณ 60 บาท ประมาณ 60 บาทเนาะจ้ะ มันกะพอซื้อกินอยู่จ้ะ มันบ่แม่นของสิ้นเปลืองเนาะ มันบ่ได้กินบ่อยๆ ดอก กะซื้อสะสมไว้ของหมู่นี้ แล้วแพมก็เลยมาเปิดกล่องช้อปปิ้งของแพมครั้งแรกในอเมริกาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละทั้งเบิดที่แพมซื้อมามื้อนี้ โอเค สำหรับมื้อนี้หวังว่าสิมักคลิปของแพมเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเข้ามากะฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของแพมแหน่เด้อ แพมมี่หมูน้อยต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แพมแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้แพมขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า